สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาพูดถึงกันสั่นของกล้อง Sony ZV-one กันนะครับ และซอฟต์แวร์แก้ภาพสั่นตัวหนึ่งเนี่ยที่เราไม่ต้องใช้ gimbal เลยก็ได้นะครับ ครับผม Pao PTF นะครับ พอดีเนี่ยผมได้ลองใช้เจ้าตัวกล้อง Sony ZV-one เนี่ยไปถ่าย vlog หรือถ่ายอะไรต่างๆ เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม ผมก็เลยมีไอเดียเรื่องกันสั่นนะครับอยากจะมาลองแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับผม อันนี้เป็นการแชร์ความเห็นจากผมที่ได้ไปลองใช้มานะครับ โดยกันสั่นของกล้อง Sony ZV-one เนี่ยเขาจะให้มาด้วยกัน สอง โหมดนะครับ ก็คือโหมด Standard กับโหมด Active ซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันออกไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปลองเดิน test แบบ vlog ให้ดูนะครับ โดยการถ่ายครั้งนี้นะครับผมจะใช้เจ้าตัว Hand Grip ของ Sony เองเนี่ยติดกับตัวกล้อง Sony ZV-one นะครับ โอเคครับผมโหมดแรกที่จะลองให้ดูนะครับก็จะเป็นโหมด Standard นะครับผมก็ขออภัยสำหรับเสียงลมที่เข้าไมค์ไว้ล่วงหน้าด้วยเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะลองเดิน vlog ไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับกันสั่นโหมด Standard นะครับลองสังเกตที่เฟรมภาพนะครับผม โอเคเฟรมภาพเนี่ยเขาก็จะกว้างประมาณนี้แหละครับแต่ว่าถ้าสังเกตดูนะครับเดินไปเรื่อยๆเนี่ยกันสั่นของโหมด Standard เนี่ยก็อาจจะยังจะมีการสั่นไหวอยู่บ้างนะครับนี่นะครับให้เพื่อนๆลองลองดูนะครับผมนี่เดินปกติเลยนะครับ โอเคนะครับผม แต่จริงๆเนี่ยเวลาเดินนะครับถ้าสมมติว่ามันสั่นแบบนี้เนี่ยเราอาจจะลงน้ำหนักที่เท้าเราเนี่ยให้มันเบาลงกว่านี้นิดนึงก็ได้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูโหมดต่อไปกันเลยนะครับ ครับผมโหมดต่อมานะครับก็จะเป็นโหมด Active นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเดิน vlog ไปเรื่อยๆแบบครั้งที่แล้วให้ดูนะครับโอเค ให้เพื่อนๆลองสังเกตเฟรมภาพนะครับเฟรมภาพเนี่ยก็จะถูก crop ลงมาประมาณนึงเลยนะครับผมแต่ว่าเท่าที่สังเกตได้ชัดเจนเลยนะครับก็คือภาพเนี่ยจะไม่สั่นเท่าแบบเมื่อกี้นะครับผมภาพเนี่ยมันจะนิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลองเดินให้ดูนะครับอันนี้ก็คือเดินแบบปกติเลยนะครับ นี่เลย โอเค อันนี้คือเรายื่นยื่นสุดแขนนะครับเนี่ยนี่คือยื่นสุดแขนยื่นสุดแขนแล้วเนี่ยก็ยังได้ประมาณนี้อยู่นะครับผมก็ลองไปเปรียบเทียบกับตัว Standard ดูนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นการใช้กันสั่นของทั้งสองโหมดจากกล้อง Sony ZV-one นะครับที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าพอใช้โหมด Standard แล้วเนี่ยเฟรมภาพที่ได้นะครับมันจะกว้างมากกว่า Active แต่การกันสั่นของโหมดนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับการเดิน vlog เพราะภาพเนี่ยมันก็ยังสั่นพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมว่าถ้าเราตั้งกล้องถ่าย Talking Head แบบนี้นะครับกันสั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ ส่วนโหมด Active เนี่ยเขาจะ crop เฟรมภาพของเราออกไปค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเราจะได้เรื่องภาพที่นิ่งกลับมาแทนนะครับผม สำหรับผมแล้วนะครับการใช้โหมด Active ในการถ่าย vlog คนเดียวเนี่ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่โอเคเลยนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่ามันแน่นเฟรมไปหน่อย ซึ่งพอเวลาไปถ่ายสองคนแล้วนะครับเนี่ยเฟรมเนี่ยมันจะดูแน่นไปหมดเลยครับ ซึ่งพอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับหลายคนก็จะมีคำถามเกิดขึ้นว่าเอ้าแล้วกันสั่นของกล้อง Sony ZV-one เนี่ยมันดีไหมซึ่งผมบอกแบบนี้นะครับว่าถ้าคุณเป็นสายทำคอนเทนต์อยู่ที่บ้านนะครับถ่ายพูดหน้ากล้องถ่ายรีวิวของเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเรื่องกันสั่นอาจจะไม่ต้องกังวลนะครับแต่ว่าถ้าคุณเป็นสายถ่าย vlog ออกไปเดินถ่ายข้างนอกหรือถือถ่ายข้างนอกเนี่ยผมว่าอาจจะต้องกังวลเรื่องกันสั่นนิดนึงนะครับถ้าเราต้องการเฟรมภาพกว้างๆแบบโหมด Standard เนี่ยแล้วภาพนิ่งๆด้วยนะครับบางทีเราอาจจะต้องหาไม้กันสั่นหรือไม้ gimbal เข้ามาช่วยนะครับ แต่แต่นะครับมีแต่ใช่ว่าทาง Sony ไม่ได้คิดแก้ปัญหาตรงนี้มาให้เรานะครับ ใช่ครับผมกำลังพูดถึงซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่ทาง Sony เขาจัดทำขึ้นมาเพื่อมาแก้ไขปัญหาเรื่องภาพสั่นนะครับผม ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ภาพของเรานะครับนิ่งจัดๆเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ไม้กันสั่นหรือ gimbal เลยนะครับผม ชื่อของซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับก็คือ Catalyst Browse นั่นเองนะครับผม และที่สำคัญนะครับฟรีด้วยนะครับผม เราสามารถเข้าไปโหลดได้ที่เว็บของ Sony ได้เลยนะครับ แต่ว่าการที่จะใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้นะครับผมกล้องของคุณเนี่ยต้องมีการบันทึก Gyro Data ได้นะครับ ซึ่ง Gyro Data เนี่ยก็คือการบันทึกการเคลื่อนที่ของกล้องนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้ากล้องของคุณมี Gyro Data เนี่ยก็สามารถนำไปแก้ภาพสั่นในซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้นะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับผมกล้องที่บันทึก Gyro Data ได้ตอนนี้นะครับก็จะมี Sony ซี วี วัน Sony อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark เจ็ด นะครับ เอ เจ็ด เอส สาม เอ เจ็ด ซี นะครับผม ซึ่งโปรแกรมตัวนี้เนี่ยพอเวลาเราแก้ภาพสั่นเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยก็คือดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยเหมือนเราใช้ไม้กันสั่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเดิน vlog แบบเดิมให้ดูเลยนะครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับเราจะปิดโหมดกันสั่นไปเลยนะครับผม โหมดกันสั่นเนี่ยก็จะเป็น off เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเดิน vlog ให้ดูนะครับ นี่นะครับผมลองสังเกตดูนะครับ เราจะปิดโหมดกันสั่นไปเลยนะครับ แล้วก็ไปแก้ภาพสั่นเนี่ยในโปรแกรม Catalyst Browse นั่นเองนะครับ โอเค ลองลองดูนะครับผม นี่คือเดินปกติเลยนะครับ ทิ้งน้ำหนักปกติ อ่ะ เลี้ยวหนึ่งทีนะครับ สังเกตได้เลยนะครับว่าภาพเนี่ยมันจะนิ่งแบบใช้ gimbal เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองเดินเร็วนะครับ อันนี้เดินเร็ว เดินเร็วนะครับ โอเค เลี้ยวหนึ่งทีนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะวิ่งให้ดูนะครับ วิ่งเลย อันนี้วิ่งเลยนะครับ จับไมค์ไว้กัน เดี๋ยวเสียงสั่น โอเคครับ โอเค เลี้ยวหนึ่งทีนะครับ เดิน เดินปกตินะครับผม เนี่ยครับ ลองสังเกตดูนะครับว่าภาพเนี่ยมันจะนิ่งมากเลยนะครับผมสำหรับการใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้เข้ามาช่วยนะครับ โอเค เป็นไงครับ นิ่งจัดๆเลยใช่ไหมครับ โดยตอนที่เรานำไปแก้ภาพสั่นในซอฟต์แวร์เนี่ยเขาก็จะ crop ภาพของเราออกไปเยอะอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราสามารถปรับเป็น manual ได้เองเลยนะครับผม โดยส่วนใหญ่ที่เขาปรับกันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ นะครับ แต่ถ้าเลยจากนี้ไปแล้วเนี่ยภาพก็จะกลับไปสั่นเหมือนเดิมนะครับ และแน่นอนนะครับว่าพอมีการ crop เกิดขึ้นเนี่ย resolution ของภาพนะครับก็จะถูกลดลงไปด้วย ซึ่งถ้าเป็นผมนะครับผมอาจจะถ่ายเป็น โฟร์ เค นะครับ แล้วพอเวลามาแก้ภาพสั่นเนี่ย resolution มันก็ยังจะโอเคอยู่นะครับ สรุปนะครับซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องภาพสั่นของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ถ้าเป็นสายทำคอนเทนต์อยู่ที่บ้านพูด talking head หรือว่ารีวิวของแบบนี้นะครับผมก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการสั่นเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายถ่าย vlog ต้องออกไปเดินถ่ายข้างนอกนะครับผมผมก็แนะนำว่าให้ถ่ายเป็น โฟร์ เค นะครับกันสั่นเป็นแบบ standard เพื่อที่เราจะเอาเฟรมกว้างๆไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาแก้ภาพสั่นในซอฟต์แวร์อีกทีนึง แล้วพอทำแบบนี้เนี่ย resolution มันก็ยังจะโอเคอยู่นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ใช้วิธีการแบบนี้เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าใครพอมีงบประมาณที่จะซื้อ gimbal ได้เนี่ยผมว่าก็ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนเจ้าตัวโหมด Active เนี่ยผมจะใช้เวลาที่ผมรีบๆนั่นเองนะครับผม หรือว่าช่วงเวลาที่ผมถ่ายตัวผมคนเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวกันสั่นเจ้าตัวกล้อง Sony ZV-1 นั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นการที่ผมได้ไปลองใช้มาแล้วนะครับผมก็เลยอยากเอามาลองแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลาย ๆ คนได้นะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ชมมาจนถึงตอนนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ